หน่อย
สวัสดีครับผมยอดเพชรเอกกระเป๋าลิงกี้ครับ
อันนี้แฝดผู้พี่
ครับ
วันนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่เอ้ยตะกี่โล
45
มาเท่าไหร่เช้า
45.3
สบายเลยซ้อมอยู่หัวลำโพงเหมือนเดิม
ซ้อมอยู่ลำโพง
กี่วัน
ค่ายมวยหนึ่งเสียง
กี่วัน
เดือนหนึ่ง
หลักๆในค่ายเราจะปล้ำกับใครกับแฝดด้วยกันแล้วก็คนอื่นนะไหม
ครับ แล้วก็โจโฉ
เอาโจโฉนะคู่ปล้ำมาก่อนเป็นคู่ชกตัวนี้เป็นคู่ปล้ำไหมนะเราชกมาตัวนี้ถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
เท่าไหร่70 80
ครับ
3ไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
ชนะครั้งเดียว
ชนะใคร
ชนะเพชรมงศิลป์
จะมันเองวันนี้กลับมาเจอสแกนเงินอีกครั้งนะ
ครับ
ครั้งที่5นะ
ครับ
แต่เขายังไม่ชนะเราเลยนะ
ครับ
มีเสมออยู่ครั้งนะเวทนี้เป็นไงบ้าง45 ใหญ่ไหม
ก็ไฟแรกครับก็พอดีครับเราก็โตขึ้นครับ
ล่าสุดเราชกได้44อ่ะ
43ขึ้น
43ครึ่งวันนี้45ครั้งแรกนะคุมไหม
ก็คุม
กิโลได้
3-4 โลได้
ของเรานี่ประเภทครบเครื่องนะ
ครับ
สแกนเงินไปไงเขาประเภท
ก็ มุกเข่าเดินบัว
เรารูปร่างจะเสียเปรียบเขาแล้วนะเขาสูงขึ้นทุกวันนะ
ครับ
เห็นเมื่อกี้ยืนถ่ายรูปเขายาวกว่านะ
ครับ
แต่ไม่เป็นปัญหาเคยชกมาแล้วสบายสบายคิดว่าวันนี้คิดว่าย้ำชัยไหม
ครับ น้ำชัยครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอก
ก็ฝากติดตามเป็นใจนะครับก็เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
สวัสดีครับผมสแกนเงินเสียอาจารย์ต่ายครับ
วันนี้เจอกับยอดเพชรเอกเป็นครั้งที่ห้านะ
ใช่
แหมไม่เคยชนะเขาเลยวันนี้มันต้อง ชนะเลยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
45 โล
ไปเมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
1 ขีดครับ
สบายเลยนะซ้อมอยู่ที่ไหน
ที่อาจารย์ต่ายที่เดิม
กี่วันซ้อมมา
3 อาทิตย์ครับ
เรานี่สไตล์ไง
มวยเข่าครับเดิน
มวยเข่านะรู้สึกว่าเราจะยาวกว่าเขาแล้วตอนนี้นะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
165
น้ำหนักปล่อยๆ
48
ปีนี้อายุ
5
ชกรวมๆมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้มวย
80 กว่าครั้งครับ
80 กว่าครั้งอะ3ไฟหลังชนะกี่ไฟ
และ2 แพ้ 1ครับ
ชนะ2ไป1ล่าสุดชกไว้เท่าไหร่
ชก ที่นี่ครับ
44 45
46
46อ๋อก็สบายๆคุมกิโลรอบนี้
3 โลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ